สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นางใจดีมากเลยนะครับนางบอกว่าชวนผมออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็จะมาซื้อไก่นะครับ เพื่อไปเลี้ยงคนงานที่มาทำบ้านให้กับเรานะครับ วันนี้ก็นางก็เดินเข้าไปสั่งข้างในแล้วนะฮะนางบอกว่าเลี้ยงเขาบ้างสงสารเขาวันนี้แดดร้อนนะครับ อยากให้เขาทานอาหาร แล้วก็ซื้อมาได้หลายกล่องมากเลยวันนี้ช่างมาเยอะนะครับ จนหิ้วกันมาไม่พอก็มาตามผมไปหิ้วช่วยนะครับน้องไก่ด้วยนะครับ นี่ดูไก่สิครับเต็มไม้เต็มมือเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะเอาไปให้คนงานกันนะครับ ที่บ้านที่กำลังสร้างของเรานะครับ ไปดูกันครับ
ตอนนี้ก็พักเที่ยงพอดีนะคะ
ครับ
เราก็เอาไก่เนาะ
ครับ
มาให้คนงานที่ทำบ้านนะคะเพราะว่าเห็นแล้วก็แบบแดดก็ร้อนเนาะอะไรอย่างเงี้ยเอามาเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกพี่ๆเขาเนาะ
ใช่ให้ช่าง
ให้ช่าง เดี๋ยวเราไป เอาไก่ไปให้พวกช่างเลยนะคะ
ครับไป กินข้าวกันแล้วเหรอครับ
กินเพิ่งอิ่มครับ
ซื้อไก่มา
กินเพิ่งอิ่มเอาไก่มาให้
ให้
คนหลายๆ
แบ่งกันคนละกล่อง
ไหนคนงานมีเท่าไหร่คะ
น่าจะ มาวันนี้เท่าไหร่นะ8-9 คนไม่รู้เหมือนกันที่ผมเองนะ
ของเขา
ของเขาสาม
3เป็น12เนาะ
น่าจะ
เดี๋ยวล่วงลูกเดี๋ยวล่วงนู่นไปให้กี่นู่น
อันนี้น้ำนะ
ให้พี่เขาเลยเดี๋ยวเอาน้ำ
น้ำ มาก <laughs> นะ
เห็นถ่ายรูปยก
เดี๋ยวที่ลูกเดี๋ยวก่อน อันนี้ พอดีตรงนี้เนาะ แล้วไปไหนกันหมดแล้ว <laughs> คนงานก็คือ เข้าไหนคะ คือเรามาตอนเที่ยงพอดีนะคะ ช่างก็เลยทานข้าวกันเดี๋ยวเราไปดู ที่เหลือ
ตอนนี้ก็เอาไปแบ่งให้ช่างเพราะว่าเขา
ค่ะ พักเที่ยงพอดี
เที่ยงกินข้าวกันแล้ว
ใช่ค่ะ
แค่นอนอยู่ไหน
ก็ไปแบ่งแล้วก็มีบางคนทานข้าวเพิ่งอิ่มก็มีนะคะบางคนก็พัก
ครับ อันนี้หนูไปครบแล้วเนาะ
ครบหมดแล้วค่ะไปนู่นเลย
โอเค
พี่คะ
ช่าง
เอาไก่มาให้ให้พี่มี2คนเนาะ ตรงนี้2 คนนะคะน้ำ2แก้ว
อันนี้ก่อน ครับ
ค่ะ
พักผ่อน
กำลังพักผ่อน
<laughs> กินข้าวแล้ว
<laughs>
ช่างกินไก่กันก่อนครับ เดี๋ยวค่อยนอน
ไก่
กำลังหลับเลยไง
ที่ร่มมีแค่ตรงนี้อันนี้มีกี่คนตรงนี้คะ3เนาะน้ำ3แก้วปะ นี่ค่ะ น้ำ3แก้ว ค่ะ
น้ำนี่อีกนึง
ตรงนี้ ขอโทษนะคะไก่มา กี่คนคะ 3คนนะคะ
นะครับ
ค่ะ อันนี้3คน อ้าว
ครบไหม
3คน เดี๋ยวนะคะ3คนนะคะ ค่ะ ค่ะ อ้าวแล้วทำไม
ครบป่ะ
เหลืออีก เอ๊ะว่า
ทางนู้นครบป่ะทางนู้น
ครบใช่ไหมคะ วันนี้ช่างเชื่อมมากี่คนนะคะ3แล้วของช่างเล็กมากี่คนคะ
4 5 6 7 8 9 คนครับ
9 คนแล้วทำไมเหลือ เราสั่งมา
12
12 อ๋อเราสั่งมา 14
9ก็เป็น 12 เออ
เราสั่งมา14
โอเคครับ
<laughs> พี่ก็
ครับ
ประมาณ 50% ได้แล้วเนาะ
50% ได้แล้ว
ใช่ เดี๋ยว
เสร็จนี่เดี๋ยวก็รอ
มุงหลังคา
มุงหลังคามุงกระเบื้องหลังคา
ใช่ค่ะ
นะครับ
คลิปนี้เราก็
ครับ
เอาไก่มาให้ช่างเนาะเพราะว่าแดดร้อนอะไรร้อนเราก็เลยแบบ
ครับ เสร็จงานเห็นบอกว่าหนูจะแจกคนละ 2,000 หรือว่า
<laughs>
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
โอเคโอเคเนาะ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะที่เหลือ
ครับ
เสร็จพี่โฟก
กับน้องไกด์
น้องไกด์
น้องไกด์ว่าไง
โอเคป่ะ ค่ะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ